เคยไหมเสียดายทุกครั้งเลยอะรู้สึกเสียดายจริงๆเหมือนพลาดกำไรไปเยอะแล้วก็ทะเลาะกับกราฟร้องไห้ก็อยากจะร้องไห้เครียดก็เครียดเทรดไม่ได้สักทีก็วนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ยใครเป็นบ้างยกมือขึ้นรู้ไหมมันเกิดขึ้นได้ค่ะแฮปปี้ก็เคยเป็นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพลาดเวลาที่เราเสียใจแบบเนี้ยจริงๆมันคือสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าเราจะได้ยกระดับพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นค่ะลองทำตามแบบนี้แล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นข้อแรก 1. วางแผนให้ดีก่อนเริ่มทุกครั้งถ้าไม่ได้วางแผนให้ชัดเจนก็ไม่ต้องเทรดค่ะและจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังที่เข้าผิดจังหวะข้อ 2 เชื่อมั่นในระบบเทคนิคของตัวเองคือเมื่อตัดสินใจไปแล้วเราก็ทำตามแผนค่ะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราวิเคราะห์มาและก็ข้อที่ 3 ยอมรับความผิดพลาดเวลาที่เราขาดทุนเป็นเรื่องปกติอย่าเพิ่งท้อลองวิเคราะห์สาเหตุก่อนค่ะว่าที่เราพลาดที่เราทำผิดมันเกิดจากอะไรจะได้แก้อย่างถูกจุดมี Trade Journal แจกฟรีด้วยนะทักแอดมินไปได้ค่ะให้เราทำทุกๆวันนะมันก็จะทำให้เราอะพัฒนาตัวเองได้และอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนเนี่ยคือติดอยู่ติดเพราะอะไรเพราะว่าโลกภายในดังนั้นมาปลดล็อกด้วยกันได้ค่ะเข้าไปที่บ้านแดงมีคลิปฟรีเพียบเลยเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเพื่อปลดล็อกทางการเงินข้างในค่ะที่เราทำไม่ได้มันติดตรงนั้นแหละและถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทิ้งเงินไปกับตลาดไม่อยากเสียเวลาอีกแล้วแล้วก็แบบอยากจริงจังแล้วอะพอกันทีอยากเริ่มต้นแบบถูกวิธีค่ะเรามีสอนแบบ private และก็ private group จับมือทำติดตามผลเวลาของคุณมีค่าจริงไหมหยุดทิ้งกับการทิ้งเงินไปกับตลาดอยู่อย่างนั้นคือมันไม่ใช่แค่เสียเงินแต่ใจคุณนะมันพังไปด้วยชิคไหมคะเริ่มต้นอย่างถูกต้องทักแอดมินตอนนี้ด้วยรักค่ะ